ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ลงอ่างแช่จากุซซี่โฟกัสจุดไหนก่อนดี ยิ่งโตยิ่งใจถึง นอกจากจะร้องเพลงเพราะแถมยังมีเพลงฮิตระดับ สามร้อย ล้านวิวเป็นของตัวเองแล้วลิลลี่นารีนาถเชื้อแหลมหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นก็ยังมีทีเด็ดเรื่องความเซ็กซี่จนแฟนๆต้องอุทานร้องโอ้โห กับเขาด้วยเช่นกัน โดยการันตีได้จากคอลเลกชันภาพถ่ายเซตล่าสุดที่ถูกนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรม L I L L Y N A R E N A T ซึ่งเผยให้เห็นช่วงเวลาพักผ่อนแบบส่วนตัว ส่วนตัวขณะกำลังนั่งเล่นสนุกกับฟองสบู่ในอ่างจากุซซี่พร้อมกับระบุแคปชั่นน่ารักขำๆคอนเฟิร์มสถานะโสด ปากหวานแค่กับแฟนครับ แต่ยังไม่มีแฟนก็เลยปากดี ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแต่นักร้องสาวซุปตาร์จะทำให้บรรดาแฟนคลับต้องตาตื่นใจไปกับโมเมนต์ดังกล่าวเท่านั้น แต่ทว่าในส่วนของชุดบิกินี่สีฟ้าพาสเทลที่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นหยิบมาใส่แช่น้ำก็ยังดีต่อใจชวนให้โฟกัสผิดจุดไม่แพ้กันถึงขนาดทำให้ช่องคอมเมนต์ต้องลุกเป็นไฟ เพราะสัญลักษณ์อีโมจิและข้อความอวยยศจากแฟนๆที่ส่งตรงมาเจ้าตัวอย่างล้นหลามเลยทีเดียว พี่ลิลลี่สวยมากก น่ารักจัง อลังการงานสร้างงง เธอสวยเธอน่ารักเธอเซ็กซี่ที่สุดสาวคนนี้ สวยและเซ็กซี่มากกับ โอ้ สวยงามจริงๆ และอื่นๆ